ดีหก
ครับสวัสดีครับ
ดีหก
อัปเดต
เจ็ด
เวลา
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบเจ็ดนาฬิกา
สิบ สิบเอ็ด
สี่สิบนาทีนะครับ การนับคะแนน เลือกตั้งสภาสมาชิกสภา
บัตรเสีย
สมาชิกเทศบาลนครอุบลนะครับ
บัตรเสีย
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาเลย
ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ ตอนนี้
บัตรเสีย
บัตรเสีย
มีบัตรเสียนะครับ ต้องเซ็นคณะกรรมการกปนต้องเซ็น รับรองว่าบัตรเสียนะครับ
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
สอง
สอง
สี่
สี่
ห้า
ห้า
ดีหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สี่
สี่
ห้า
ห้า
ดีหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
มันอ่านดีนะเจีย ดีห้า
ดีห้า
หก
หก
สามารถเลือกได้หกเบอร์นะครับ ถ้าเลือกเกินหกเบอร์ก็คือเป็นบัตรเสียนะครับ
ดีหนึ่ง สอง
สอง
สี่
สี่
ห้า
ห้า ท่านหอดหาแล้วอันใดบกขีดบอกเลยเด้อ
ดีห้า
ดีห้า
เจ็ด
เจ็ด อาจจะพี่น้องคนบ่
ไม่เลือกผู้สมัคร
ไม่เลือกผู้สมัคร
ครับขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่องหน่อยรวยล้านล้าน เอฟ ซี ให้ด้วยนะครับ
ดีหก